วันนี้เนี่ยก็มีข่าวดีคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่านอรรถกรเนี่ยประกาศช่วยค่าผลผลิตนะครับค่าผลิตเนี่ย ตันหนึ่งเนี่ย 1,000 บาท นะครับทราบว่าจะให้ทั้งนาปีแล้วก็นาปังก็ต้องขอบคุณด้วยแต่ไม่พอท่านประธาน ไร่หนึ่งเนี่ยหรือเกวียนหนึ่งเนี่ยได้ 1,000 แล้วอีก 3,000 4,000 ไปรับกับใครฮะ วันนี้ทุกอย่างมันขึ้นหมดนะครับก็คิดว่าทางกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยจะนำงบประมาณเนี่ยที่รีดไขมันต่างๆเนี่ยมาให้กับกระทรวงเกษตรเพื่อมาอุดหนุนราคาข้าวนะครับช่วยปัจจัยการผลิตเนี่ยให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาเนี่ยอีกเกวียนหนึ่งเนี่ยอีก1,000 2,000ได้ไหมรวมกับที่ประกาศไปเมื่อ 2-3 วันนี้ นะครับอีก1,000เนี่ย รวมกันได้สัก 2,000 3,000 ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยชาวนาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้
เสียงสะท้อนพี่น้องเกษตรกรชาวนากลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะวอนทางรัฐบาลทบทวนโครงการไร่ละ 1,000 บาท และให้เพิ่มเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่เกิน 20 ไร่ และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของต้นทุนด้านการผลิต ซึ่งไร่ละ 1,000 บาท อาจจะไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2568/69 ติดตามเสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรกันก่อนเลยค่ะ
นี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาเนี่ยเดือดร้อนมากผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะครับต้องเรียนกับท่านกรรมาธิการก็มาเลยว่าตกต่ำทุกตัวนะครับรวมถึงท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีที่อยู่ในสภาแห่งนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะ เขตอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีของผมเนี่ยนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะเดือดร้อนนะครับมากๆนะครับลงพื้นที่ตอนนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยนะครับบ่นกันมากสมัยก่อนเนี่ยช่วง4ปีสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับก็จะได้โครงการประกันรายได้ 10,000 บาท 10,000 บาทหมายความว่าเราไม่ได้ประกันราคาไม่ได้ไปแทรกแซงกลไกราคาข้าวในตลาดแต่ว่าเราใช้โครงการประกันรายได้หมายความว่า 10,000 บาทเนี่ยถ้าขายข้าวได้เกวียนละ 7,000 ก็ไปรับกับรัฐบาลผ่านธกส.เนี่ย 3,000 นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ข้าวเนี่ยราคาเกวียนหนึ่งเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าบาทเองนะฮะท่านประธาน แล้วถามว่าไอ้ 4,000 กว่าเนี่ยไปรับกับใคร เกษตรกรไม่มี รายได้เพิ่มเติมเลยเพราะว่าโครงการประกันรายได้เนี่ยไม่มีในสมัยนี้นะครับที่รัฐบาลเราไม่ได้มีงบประมาณในการที่จะไปช่วยเกษตรกรชาวนาฉะนั้นตอนนี้เนี่ยขายข้าวด้วยเกวียนละ 5,000 กว่าบาทพี่น้องเกษตรกรเนี่ยตอนนี้เนี่ยบ่นกันมากเลยต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นไม่ว่าปุ๋ยยาค่าแรงแต่ว่าราคาข้าวเนี่ย ได้ 5,000 กว่า 6,000 นะครับบางรายเนี่ยบอกผมว่าได้ 5,100 5,200 ก็มีตอนนี้เนี่ยถามว่าเศรษฐกิจมันแย่เพราะอะไรครับท่านประธานเศรษฐกิจมันแย่เพราะว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่มีเงิน แล้วถามว่าแล้วเราจะทำให้เศรษฐกิจดีได้ยังไงนะครับท่านรัฐมนตรี คลังก็อยู่บนบัลลังก์นะครับเป็นกรรมาธิการงบด้วยทั้งรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังเกษตรกรไม่มีเงินครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวนาข้าวชาวไร่มันเมื่อก่อนเนี่ย ตันหนึ่ง 3,000 กว่าตอนนี้เหลือตันละ600 800นะครับตอนนี้ชาวไร่ชาวนาเนี่ยรายได้ไม่มีท่านทำยังไงก็ได้ครับให้เกษตรกรมีเงินเนี่ยเศรษฐกิจมันดีขึ้นมาเอง แต่ถ้าทำให้เกษตรกรไม่มีเงินนะครับไม่มีทางเลยครับที่เศรษฐกิจจะดีขึ้นได้ผมมาอภิปรายตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะเห็นนะครับกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยมีการเอางบที่รีด นะครับรีดไขมันจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยนะครับมาเติมให้กระทรวงต่างๆท่านดูฮะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้20 ล้าน ได้20 ล้าน วันนี้เนี่ยก็มีข่าวดีคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่านอรรถกรเนี่ยประกาศช่วยค่าผลผลิตนะครับค่าผลิตเนี่ย ตันหนึ่งเนี่ย 1,000 บาท นะครับทราบว่าจะให้ทั้งนาปีแล้วก็นาปังก็ต้องขอบคุณด้วยแต่ไม่พอท่านประธาน ไร่หนึ่งเนี่ยหรือเกวียนหนึ่งเนี่ยได้ 1,000 แล้วอีก 3,000 4,000 ไปรับกับใคร วันนี้ทุกอย่างมันขึ้นหมดนะครับก็คิดว่าทางกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยจะนำงบประมาณเนี่ยที่รีดไขมันต่างๆเนี่ยมาให้กับกระทรวงเกษตรเพื่อมาอุดหนุนราคาข้าวนะครับช่วยปัจจัยการผลิตเนี่ยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยอีกเกวียนหนึ่งเนี่ยอีก 1,000 2,000 ได้ไหมรวมกับที่ประกาศไปเมื่อ 2-3 วันเนี้ย นะครับอีก 1,000เนี่ย รวมกันได้สัก 2,000 3,000 ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยชาวนาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะนั่นแหละค่ะก็คือเสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาแต่อย่างไรก็ตามถือว่ามติเป็นเอกฉันท์นะคะสำหรับครม.มีการอนุมัติในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเป็นไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน10 ไร่ซึ่งในส่วนของครม.นะคะก็มีการอนุมัติออกมาอย่างเป็นทางการมีการแถลงมติครม.ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วและในวันพรุ่งนี้ค่ะ28 สิงหาคม 2568 จะมีการประชุมบอร์ดธกส.นะคะแล้วก็เป็นการยืนยันค่ะจากท่านผู้จัดการนะคะธนาคารธกส.คุณฉัตรชัยศิริไลค่ะไปติดตามคลิปเสียงกันก่อนเลยค่ะ
ทางธกส.ก็เตรียมรอเสนอคณะกรรมการธนาคารนะครับในการประชุมวันที่ 28 นี้นะครับหลังจากนั้นเมื่อประชุมแล้วเนี่ยถ้าทางกระทรวงเกษตรส่งข้อมูลให้เราครบนะครับแล้วก็หรือจะทยอยส่งที่ตอนนี้ก็ประสานงานคู่ขนานไปกับกระทรวงเกษตรแล้วเนี่ยธกส.ก็พร้อมที่จะดำเนินการโอนเนี่ยให้ภายใน3วันนะครับเรื่องของการโอนก็กำลังดูอยู่ว่าจะสามารถดำเนินการผ่านทางแอปทางรัฐได้บ้างไหมนะครับหรือว่าในส่วนของที่จะโอนตรงผ่านตัวแพลตฟอร์มเดิมของธกส.ก็กำลังศึกษาคู่ขนานกับทาง DGA อยู่นะครับบอร์ดธกส.ประชุม 28 นะครับผมว่าภายในสิ้นเดือนโอนได้แล้วนะครับตั้งแต่ล็อตที่ 1 เพราะว่าเราไม่ได้โอนล็อตเดียวทั้งหมดเพราะว่าเกษตรกรที่อยู่ในข่ายประมาณ4ล้านกว่าคนนะครับ
และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของการประชุมบอร์ดธกส.ในวันพรุ่งนี้ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะช่องทางในการจ่ายเงินค่ะก็จะมีการพูดถึงด้วยแต่ช่องทางในการรับเงินนะคะก็จะโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรและสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าเงินถูกโอนตรงเข้าหรือยังนะคะและในส่วนของการจ่ายเงินทั้งหมด5รอบนี้ผ่าน chongko.inbac.com หรือจะปรับสมุดบัญชีเงินฝากเช็คผ่าน SMS นะคะหรือว่าจะเช็คผ่านตู้ ATM ก็ได้ที่สำคัญแอปพลิเคชัน BAC Mobile สามารถแจ้งเตือนในการโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะตรวจสอบเช็คสิทธิ์กันให้เรียบร้อยทะเบียนเกษตรกรต้องตรงกันกับบัญชีธนาคารธกส.ด้วยเมื่อมีการพูดถึงทะเบียนเกษตรกรกรมส่งเสริมการเกษตรก็แจ้งชัดว่าได้มีการส่งรายชื่อแบบอัตโนมัติให้กับทางธนาคารธกส.และถ้าหากมีการอนุมัติจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทเงินถึงมือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเลยค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเลยค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลนะครับทะเบียนของพี่น้องเกษตรกรให้กับทางธกส.เราส่งข้อมูลเป็นดิจิตอลไปให้นะครับธกส.ก็จะมีการตรวจสอบว่า เลขบัญชีของพี่ๆทุกท่าน ตรงยังเรียกว่าเป็นบัญชีที่ยังไม่หมดอายุเป็นบัญชีที่ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ ก็จะมีการโอนเงินไปตามนั้น ดังนั้นเนี่ยเงิน 40,000 ล้าน ไม่มีใครแตะเลยครับ กระทรวงเกษตรก็ไม่ได้แตะธกส.กดปุ่มปุ้งเงินก็จะโอนไปให้ท่านดังนั้นก็กราบเรียนว่าเงินเข้าบัญชีกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงแต่อาจจะมีบางรายที่ธกส.ตรวจสอบแล้วอาจจะได้ช้าหน่อยเพราะว่าเช่นเลขบัญชีมันไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับมีการใช้เลขบัญชีที่เจ้าของบัญชีอาจจะเสียชีวิตไปแล้วอันนี้ก็แก้ไขได้ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีเรื่องเหล่านี้ก็เลขน้อยดังนั้นยืนยันครับว่าเงิน 40,000 ล้านธกส.โอนตรงเข้ากับบัญชีของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ
นั่นก็เป็นความชัดเจนจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะสำหรับทะเบียนเกษตรกรเพราะฉะนั้นค่ะในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังเนี่ยเขามีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรการเปิดบัญชีธกส.บัญชีชื่อตรงกันกับทะเบียนเกษตรกรแล้วนะคะในส่วนของการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประชาคมต่างๆเราก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยด้วยเช่นกันเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินค่ะเอาละค่ะมาแน่นอนไร่ละ 1,000 บาทส่วนจะมีการปรับเพิ่มอย่างไรแบบไหนก็เป็นเสียงสะท้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ส่งถึงทางรัฐบาลผ่านการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ